พี่ชาย เขินจังเลยอ่ะ
นี่อินดี้เขาไม่เคยเจอมนุษย์เลยเหรอเนี่ย
เขินอ่ะ ทานน้ำเหรอคะ ให้เขาช่วยดีกว่านะคะ
ครับ
น้ำเย็นๆชื่นใจค่ะ
ครับผม
อุ๊ย มีฝุ่นนะตัวเอง เดี๋ยวเขาเอาฝุ่นออกให้ตัวเองดีกว่า โอเค สะอาดและดื่มได้ค่ะ ทานเยอะๆทานสิ
อิ่มพอดีเลย เป็นโรคลำไส้หมอบอกทานน้ำเย็นไม่ได้
เจอเขาถึงกับเขินทานน้ำไม่ลง
ต้องจากกันไป แล้วใครกันเล่า ที่เฝ้าคอเคล้าเอาใจ เมื่อยามที่เราห่างไกล
อุ้ยไม่เอา อุ้ยไม่เอาน้องรู้ทัน น้องอายพระจันทร์ดูสิท่านกำลังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเต็มใจเพราะอยากให้เราสมปอง
น้องก็ทำนาเกลือ ขายเกลือไว้ซื้อข้าวกิน
ดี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 บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
จริงหรือ
จริงสิ
แน่นะ
อ๋อแน่สิ
คิดตัวเบเบ้
โอ้ยเหี้ย จะร้องเพลงไหนเอาสักเพลงหนึ่ง
ก็เขาเรียกร้องไว้หลายเพลงอ่ะ
แต่ก็น่ารัก
เขิน
ไม่ต้องเขินนะขนาดนั้นนะเดี๋ยวจะสิ้นชีวาวายซะก่อน
เองน่ารักอ่ะ